สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวย มนทการพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็ได้เดินทางมา ตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายจากคุณแม่ทุ่มเนาะค่ะ ได้ยินข่าวว่าคุณแม่ทุ่มเล่าฝันดีก็มาไปตามตัวเลขน้ำเล่าเนาะค่ะ ว่าเล่าฝันใดตัวใดมือวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่เนาะค่ะกะมาตามแม่น้อยไปเบิงไปฟังน้ำกันเนาะค่ะ
มื้อหนึงผันขึ้นไปหน้าเนาะขึ้นไปหน้าโอ้มันฝันดินี่
อันเลี้ยงจริง
อันเลี้ยงกิ่งไปลกหญ้ามันนั่งคันแท่ล่ะมันหกก็เลยไปลกแล้วก็ไปนั่งอิงต้นดูหน่อยจังซี่คันว่ารับก็คือสิดะรับไปป้าว่ามันหลับนะเนาะ
ไปนั่งพัก
ไปนั่งพักเศร้าห่มมันแดดไหม ไปลกหญ้าคันแท่ไปนั่งอิงนั่นอยู่จังไดคือเหงานอน ว่าแมันโอ้ยบ่ฝันดอกเว้ยบ่ฝันดอก
มาเขียนให้
ครับข่ายครับข้าบ่แม่ทุ่ม
อันทั้งใจก็คิดจังซี่นะใจคิดว่าจะไปหายาอัน
มาเขียน
จะไปหายาม่อน
อืม
กับปู
คิดไว้ในใจ
คิดในใจ แล้ววันนี้อันไปไปลกหญ้ากันแท้มันแดดเนาะลกไปแดดไปนั่งเศร้าห่มกันหน้ากินน้ำกันหน้าเลยก็เลยไปนั่งอีกต้นดูหน่อยอยู่จังซี่ล่ะ
อืม
อันยุกหูนี่แหม่คิดฮอดกันไปทำไมเขาคิดฮอดกันมาทำไมวางซี่แหม่
กำลังคิด
โอ้ย คนกำลังคิดอยู่ว่าจะไปนะเออ
คือจะมีคนมากกระซิบ
เสียง
แต่ก็ยังก็ยังมาบอกนี่นะอยู่
นี่บ่แม่ทุ่ม มาบอกอยู่ข้างหูนี่ติครับ
แมน
เสียงปูหรือเสียงงา
เสียงยา
โอ
คิดฮอด้กันมาทำไมว่าซั่น
โอ
อืม้
ยาม่อน
เสียงอยู่หูเนี่ย
มาไก่อยู่ตัวนี้
กำลังคิดนะกำลังคิดนะ
เพิ่นไปรู้หมดล่ะเฮาคิดหยังก็ได้
เออกำลังคิดหาเพิ่นนะว่า โอ้ยคืออันนั้นแท้สุเทียก็เลยไปกราบไปไหว้ญากับปูเนาะคือห่างเหินเพิ่นแท้เนาะเดี๋ยวนี้ขึ้นในใจกันสินะลกยาไปก็คิดไปจังซั่นล่ะ คิด
อืม
อืมวันนี้ไปลกหญ้าแล้ว มันแดดตั้งเศร้าห่มก็น่ากินน้ำเคี่ยวหมากก็น่ามาสั่นกินน้ำแล้วเพิ่นต้นดูหน่อยเพิ่นอยู่หั่นแล้วก็ได้นั่งอิงมันสิล่ะ
อืม
มันสิหลับอยู่มันบ่ได้หลับนะหลับมันก็ตกกันแท้ทอนแล้ว <laughs> เด้อจังไดบุจังได
วันที่
อยู่หูนี่
เก้าเดือนหน้าจั่งไป เพิ่นบวงสรวงใหญ่
ว่า
บัดนี้ตามความฝันของแม่ทุ่มนี่มีแนวทางฝากพี่น้อง FC บ่น้อครับงวดนี้
งวดนี้บ่
ครับ
สิฟังตัวใดล่ะหึ
มักตัวใดเป็นจังไดตามความฝันน่าสิเป็นแนวทางให้พี่น้อง FC บ่ครับ
อันความคิดความคิดเด้ออันอันงวดงวดงวดก่อนหันจุดจุดธูปจุดธูปอัน จุดที่จุด จุดศีลแรกมันบ่จุดศีลแรก อันมันได้เลขอันสามหนึ่งสามสามศูนย์หนึ่งสามหนึ่งศูนย์หรือสามศูนย์หนึ่งโอ้ศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งสาม
สิน พระแรก
พระแรก
งวดนี้มันบ่ครับ
งวดก้อนนั่นแหม
โอ้งวดก่อนครับ
โอ้งวดก่อน
บาทนี้งวดพระที่สองมารอรอเลขสิออกแมันบ่เหรอก็เลยไปจุดอีกนะไปจุดไปจุดอีกบาทนี้ก็เลยอธิษฐานไป อธิษฐานหาใครนั่นล่ะ
จ้ะ
ว่าอัน
อืม
ว่าว่าเลขตัวนี้มันออกแล้วมันออกหนึ่งมันออกอย่างออกหนึ่งศูนย์ตะกี้เนาะ
ครับ
เออ มันออกแล้ว อันหูมันสิมาอีกว่าซั่นคันมันสิมาอีก อันคันจุดธูปคนนี้ขอให้มาตัวเก่าให้มาตัวเก่านี่เด้อก็เลยวางสิอันย่ายสิซื้อก็เลยวางสินะเออบัดนี้ก็เลยจุดธูปไปบัดนี้ จุดธูปจุดธูปสินสุดท้ายสุดท้ายนะ
งวดก่อนมันเหรอไหม
เมื่อได้เลขตัวเก่า
งวด
อธิษฐานไป
งวดก่อนมันเหรอ
งวดก่อนเมื่อได้อันงวดนั้นมันได้สามสามหนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งว่าจุดอันอันล่อล่อเลขสิออกหันเมื่อได้อันเมื่อได้ศูนย์หนึ่งสามมึงดู
ครับ
ได้ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน ที่ซื้ออยู่นี่ที่ซื้อร่างวงอยู่
บัตรงวดนี้ได้บัตรนี่แม่ทุ่ม
งวดนี้บ่
ครับ
งวดนี้บ่ทันได้จุดเจ้าเที่ยวก็ว่าสิจุดมื้อแรงนี่ล่ะ
แต่ว่าแนวแนวทางความฝันนี่คิดว่ามีตัวใดในใจครับมนุษย์แม่ทุ่มสำหรับวันนี้
ในใจบ่
ครับ
พ่อสิว่าจังไดเนาะบาดนี้
เลขที่มักเลขที่ชอบสำหรับงวดนี้
คิดไว้ก็คิดว่าสิซื้อเลขตัวจุดธูปไว้นี่แหล้วตัวอื่นบ่คิด
โอ้เลขจุดถูกไว้คือ
หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
เออบาดนี้ก็มาจุดอีกมันได้หนึ่งศูนย์สาม
ได้หนึ่งศูนย์สาม
โอ้
เขียน
อีกว่าเป็น
ศูนย์หนึ่ง
นำ
เลขตัว
สามเลยศูนย์หนึ่งสาม
โมศูนย์หนึ่งสาม
มันเลขตัวเดียวกันแต่ว่ามัน
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
กลับเออสิสินำร่องเบิ่งนะคือคือโพดเถอะสันนี่คือคือจัดให้คักเถอะสันนี่สิลองเบิ่ง
สามศูนย์หนึ่งมาจุดอีกได้ตัวใดก่อนมาช่วง ได้สามศูนย์หนึ่งแล้ว
ได้เอออันอันจุดที่แรกให้มันได้สามศูนย์หนึ่งกันบ่
ครับ
บัดนี้มาจุดที่ที่สองได้ศูนย์หนึ่งสาม
ได้ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสาม
อ่า
สาม
ตกกลับกัน
เออถูกกับ
เลยสิซื้อตัวนี้วันถัดไป
ที่ซื้อตัวนี้ล่ะ
อืมแต่แต่อันนี้ขอแต่งวดที่แล้ววันถัดไป
อื ม
แมนงวดที่แล้ว
มันผลบ่ออกมันบ่ครับ
มันบ่ออกสินำงวดนี้
โอ้เราสิมานำงวด
เอ
เลขที่นำงวด
นี้
อสิซื้อลอตเตอรี่นี่คือสิไปซื้อเอาทั้งไทยทั้ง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 หน้าทั้งหลังสินะ
นี้ อืม สามศูนย์หนึ่งกับสามหนึ่งศูนย์มันบ่ครับ
จ้า นี่ล่ะว่าสิไปหาลอตเตอรี่นี่ล่ะ
อืม
ไปหาเที่ยก่อนให้มันบ่ได้สินำอีกบัดนี้
โอ้สินำเอาชุดนี้ละจี
ค่ะสินำเอาชุดนี้ล่ะ
อืม
ศูนย์หนึ่งสามมา
อืมสามหนึ่งศูนย์บัดนี้
บ่แม่น
ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสามก็มันออกมันออกอีหยังหนึ่งสองนี่
ศูนย์ ครับหนองหนึ่งสองบัดนี้สิซื้อศูนย์หนึ่งสามบัดนี้
จ้า
งวดนี้วันถัดไป
งวดนี้
ที่ซื้อ
สิซื้อสิไปซื้อลอตเตอรี่
เพราะว่ามันจุด เพราะว่ามันจุดได้ตัวเดียวกัน
สิไปซื้อลอตเตอรี่อ่าสิไปซื้อลอตเตอรี่
อืม นั่นจุดได้ตัวเดียวกันสองเทียเนาะ
แม่นนี่ล่ะเลยจังซี่ล่ะ
อันนี้ให้ให้ให้ว่ามากตัวนี้วันถัดไปเดียว
มักหลายเนี่ยมัก
มากหลายตี
จ้ะ
เลขเลขชอบ
แต่ว่าเลขงามนี่แม่ทุ่มก็บ่หลายตัวนี่โคโล ตัวเดียวโคโลคือว่าอันตัวนี้
ตัวเดียวโคโลตัวนี้
นี่ล่ะตัวเออ
ตัวเดียว
นี่ล่ะ
นี่แหละที่เลขในใจแม่ทุ่มงวดนี้
จ้างวดนี้ล่ะ แต่ว่าแต่ว่าเลขจุดธูปได้คือจุดตั้งแต่งวดก่อนพุ่น
จุดแต่งวดก่อนมันบ่ออกเลยสิตามงวดนี้
จ้ะอัน เออไป ไปหามันบ่มี หาลอตเตอรี่มันบ่มีก็เลยสินำงวดนี้สินำอีกเนี่ย
จ้า
ครับ
คือขอได้คักแต่สิเด้
ให้เราถือ
ขอคักขอขอ
ขอได้คักได้แน่ตี
ขอได้คักได้แน่ไว้ขอให้มาตัวเดียวกันจังซี่นะคันสิแม่นอีหลีจังซี่นะจังไดคือออกมาเบิ่งบ่เสือมาให้เบิ่ง
เราถือ
เอาเอามาเบิ่งก็ได้ครับเอามา
คันสิว่าตัว
จ้าจ้า
เบิ่งก็ได้แม่ทุ่มเอามาขอเบิ่งนะครับนะครับ ตัวเลขหน้าทางของแม่ทุ่มสำหรับงวดนี้เลขที่มักที่ชอบเราก็คือเลขถูกที่เราจุด ตั้งแต่งวดที่แล้วก็มีสามศูนย์หนึ่งกับศูนย์หนึ่งสามนี่แหละครับ กับตัดออกมาก็จะเป็นสามศูนย์สามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ
ไปกลับเอา
ครับจุดใหม่มาจุดใหม่อีก ในงวดนี้เราจุดได้ศูนย์สองแปดครับ ถ้าตัดออกมาก็จะเป็นศูนย์สองศูนย์แปด
สองแปด
อืมสองแปดประมาณนี้ครับ
เออ
พี่น้องไปตัดออกก็ได้ครับ อันนี้เป็นเลขมักเลขชอบของแม่ทุ่มครับ อาจจะเป็นเลขแนวทางดีๆสำหรับพี่น้องสำหรับงวดนี้ครับถ้ามักถ้าชอบถ้ามักกระจัดเนาะแม่ทุ่มเนาะ
แม่นอยู่
ถ้าขัดก็ผ่าน อันนี้เป็นแนวทางครับ
เออ บ่บ่บ่ถือก็อย่าว่ากัน
ครับ
เออ
คันตัวเน้นตัวนักสิเอาตัวใดแม่ทุ่มสิเน้นตัวใดคันถ้าสิซื้อเดี๋ยวนี้ถ้าลอตเตอรี่มานี่สิให้เน้นตัวใดครับ
เอาลอตเตอรี่มาติ
ครับ
ลอตเตอรี่มาคันมีมีเลขอัน อันนี้ก็สิเอาตัวนี้แล้ว อันศูนย์นี่แล้วศูนย์หนึ่งศูนย์สามนี่ศูนย์นี่แล้ว
เอาซุ้มเน่นละติครับ
แมนเพราะว่าขอได้คักโพดเว้ย
สามศูนย์หนึ่ง
ขอได้คักได้นั่นติ
ขอได้คักโพดขอได้คักบ่ถือก็สิบ่เสียใจจังซี่นะเพราะว่าขอได้คักโพด
อืม
ครับ
ค่ะกระเทิงมักเนาะไม่เทิงมัก
แมน
ขอเพิ่นได้คักแล้วก็มักน้ำติ
มากนำ
เพราะว่าจุดสองเที่ยวก็ได้สองคือกันทั้งสองเที่ยวเนาะค่ะ
ได้คือกัน
ครับ
แต่ว่ามันสลับโตกันเนาะ
จ้า
คุณทัศน์คุณไพลิน สวัสดีครับ คุณฮงลีสวัสดีครับ คุณสรวิทย์ครับก็ขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ที่เขามา พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับ แคปหน้าจอไปเบิ้งเอาไปวิเคราะห์เอาครับ ตัวเลขทุกตัวมันก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดเนาะไม่ทุ่มเนาะ
จ้า
มันทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดครับ
โอ้งวดเมื่อกี้ศูนย์หนึ่งสองวันนี้ศูนย์หนึ่งสาม
อ้าวมันบ่แน่ มันเป็นไปได้หมดเนาะตัวเลขเนาะ
แม่น
มันสิอยู่หน้าหลังนี่ละ
ครับ
อยู่รอๆกันนี่ติ
จ้า
ครับท้ายคลิปแม่ทุ่มมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง FC ก็ฝากเด้อครับ
ก็นี่กับตัวเลขนี่ละเด้ออันมักกะจัดไป อันบ่มักกะผ่าน เพราะว่ามันทุ่มนี่มากและล่ะอันเลขอันอย่างละหนึ่งหนึ่งศูนย์สามบ่นี่ละสองสองสุดนี่ละแต่ว่าอันสองเอ้ยศูนย์สองแปดนี่
จุดไหม
จุดใหม่นี่บ่มัก
แต่ว่าบ่มักหรือมันสิออกซ้ำซะ
บ่ จักบ่รู้คือกัน บ่มักแต่ว่าก็สิซื้ออยู่แต่สิซื้อหน่อยสินะ
ครับ
จ้าสิซื้อหน่อย
แต่ว่ามักมักอันอันสองชุดสองสองชุดที่จุดก่อน
แม่น
หนึ่งศูนย์สามสามหนึ่งศูนย์เนาะแต่ในถูกเนาะ
จ้า จ้าสิซื้อลอตเตอรี่สิซื้อเอาสิซื้อสิซื้อเอาทั้งเลขหน้าสิซื้อเอาทั้งเลขหลัง
อ๋อครับครับครับเอาพี่น้องก็เอาตามแม่ทุ่มนะครับทั้งเลขหน้าเลขดังก็ได้ครับ
อ่า จ้า คันบ่คันบ่แม่นก็อย่าว่ากันเลยพี่เด้อ
เพราะว่ามักเป็นพิเศษนะคะ
อันนี้จุดธูปไอ้ไข่
ขอได้คักได้ดีที่แม่ทุ่ม
ขอได้คักอีหลีดิ
ครับ
คันมันสิแม่นตัวนี้อีหลีนะให้มันมากคือกันเด้อกับ อันย้ายจุดอันกรศิลกรให้มันมากคือกันเด้อคันมันสิแม่นมาสั่นมันก็เลยมาสลับกันตัวเดียวกันมาสลับกัน โอ้ยจนจะเม็นเนาะเห็นอันเลขมันมาออกมาอันตัวน้ำกันไหม
มันออกมาตัวเดียวกันครับตี
จ้าเออ แต่แค่มัน
แต่ว่ากระซับคนละ
มันอยู่คนละตำแหน่ง
จุด อืม
ครับ
จ้า
ตำแหน่งค่ะ
เอาก็ขอบคุณแม่ทุ่มหลาย ๆ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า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 